One, two, three, come on!
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง sutinan แบ่งปันความรู้นะครับ วันนี้ก็ ภารกิจของเรานะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไป ดูการทำงานนะครับในการอยู่เวรนะครับ แต่ละวันเนาะก็จะถ่ายให้ดูได้คร่าวๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิทธิของผู้ป่วยนะครับ เวลาที่มีคนมาตรวจเนาะหรือว่าอาจจะ เล็กน้อยมากจริงๆนะครับ ที่จะถ่ายให้ดูได้นะครับ แต่ก็จะให้ดูขั้นตอนการทำงานนะครับ เวลาที่เรามี คนไข้มาในรพสตนะครับ เราก็จะมีการวัดอุณหภูมิชั่งน้ำหนักอะไรพวกนี้ก็ตรวจตามมาตรฐาน ARI นะครับ ที่ทาง กรมอนามัยนะครับ ทางสาธารณสุขเขาวางมาตรฐานไว้ให้เรานะครับ เพื่อที่จะป้องกัน โควิด -19 นะครับ แล้วก็หลังจากที่ อยู่เวรเสร็จนะครับ เราก็จะพาทุกคนนะครับไปดู เอ้ยไม่ใช่ไปดูไปอีกหนึ่งภารกิจที่วางแผนไว้ในวันนี้นะครับ ก็คือการ ไปทำรีเทนเนอร์ใหม่นั่นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ทำรีเทนเนอร์นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าคลินิกนี้จะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าในส่วนตัวแล้วก็ รีเทนเนอร์ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ ก็นานพอสมควรแล้วครับ เพราะว่าติดช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ก็กลับไปที่คลินิกเดิมไม่ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ที่พิษณุโลกเลยนะครับ คราวนี้เราก็จะทำที่ปทุมธานีนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า พอไปทำแล้วมันจะมีสีให้เลือกนะครับ แบบให้เลือกกี่แบบนะครับ แล้วก็คุณหมอจะใจดีน่ารักขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย
อะไรเช่นนี้ คนมีเจ้าของ อยาก เธอแนบประคองใจอยากเมินแต่ตาคอยมอง ทั้งที่จ้องแล้วต้องหมดใจ ใหญ่เธอพรม แกล้งฉันให้มาใกล้เธอ ปองรักเธอไฟบำไรช้ำชอกใจ รักต้องห้ามเหมือนไฟลามเผาใจให้ไหม้ สุดจะผ่อนความร้อนคลายไป เหมือนตกอยู่ใน
เออเออเออ เออ
เราก็จะมีการเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะคะ นางบอกยังไม่อยากดังตอนนี้ค่ะ อ๋อนี่ฟันเรียงสวยเลยนะนี่จัดฟันนะคะ โอเค ข้างล่างนะคะ หมอต้นลองกระดกลิ้นแตะเพดานนะคะ โอเคเจ็บไหมครับ ไม่เจ็บ ค่ะเลยของคู่เลยบนล่าง พี่ฝนนั้นถนัดแบบ เพดานนะ เจ็บปะเนี่ยพี่ฝนไม่แตะเพดาน โอเคเข้าไปนะ ต้นได้มันสแลกแล้วด้วย นิดนึงนะคะ ห้องน้ำนะครับ สวยเลยจึ้งสวยเลย เรียบร้อยของคุณหมอต้น โอเค เจ็บไหมคะโอเค นะ ดูนะหนู เดี๋ยวบ่ายจะบ่ายเดี๋ยวเย็นอีกนะเย็น ข้างบนนะคะ
โอ้แต่เขาแบบชำนาญมากเลย
ใช่ ต้นนั่งไว้นะคะ ไหวไหมต่อ คนที่ต้องชิดนิดนึงนะคะ แบบว่า มันเยอะไปหน่อย เดี๋ยวน้องเล็กผสมให้อาจารย์อาจจะแข็งกว่านี้หน่อยเนาะ
ได้ อันเนี้ยสวยแต่บิน
แต่บิน
แต่บิน
สวยแต่บิน หายใจลึกๆนะคะ โอเคหรือยังคะ เดี๋ยวนะ อืม เดี๋ยวโทษนะนะคะ อันนี้พอได้แต่อันเนี้ยเคเนี้ยอาจจะดูเร็วไปอันเนี้ยเราต้องใช้เบอร์ แต่ก็ได้อยู่เพราะว่าเราจะนั่งตรงฟัน ไม่รู้แต่ไม่ได้เข้าหรอก มันก็โอเค ยังไม่ผ่านเดี๋ยวรอเปลี่ยนเบอร์นิดนึงขอเบอร์อะไร บินเลยอ่ะ รุ่นใช่ไหม
ดุอยู่นะคะ
พอได้ได้แล้วนะได้ นิดนึงค่ะไม่เจ็บนะโอเค แต่อันนี้น้องพี่ก็ชิดมาก มีสเปซ เดี๋ยวแฟนขับว่าเอา ขำน้ำอิงใช่ไหม เอออันนี้เซ็ตดีเอออันนี้ดีอันเนี้ย เร็วเร็วเดี๋ยวลงมานิดนึงนะคะ งามงามโอเค
เหมือนนักมวยอะ
งามใช้ได้ โอเค เรียบร้อยค่ะ
เสร็จแล้ว
มาเร็วออกจากห้อง
เสร็จแล้วเนี่ยเขาออกแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะนี่ก็คือออกจากห้องแล้ว เริ่มเบลอร์แล้วค่ะ แชร์แชร์แดด
เฮ้ยไม่เสร็จ
แชร์แดด
ที่เรียกเลย
ค่ะแล้วเราก็จะมาเลือกอะไร
เฮ้ยไม่ต้องเอาเสียง
อะไรวะ
อยากได้เป็นลวดธรรมดา
ที่เป็นแค่กลางๆแล้วก็ข้างหน้า จริงๆมันจะมีหลายแบบถ้าเกิดฟันที่แบบเคลื่อนเยอะๆแล้วก็มันไม่นิ่งอ่ะเราก็มันเคลื่อนไงแล้วมันเคลื่อนพี่ก็เลยต้องใช้อย่างนั้นแต่ถ้าเกิดใครแบบเหมือน
เนี่ย TikTok
เออเออใช่แต่อินเขาแบบว่าเขาน่ารักอะ
แต่ไม่ไหล
ของ ไอ้นั่นแล้ว ไอ้นั่นแล้วเราก็ พี่เก๋ก็จะรักคุณเอง
ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับกับการพิมพ์ฟันนะครับในวันนี้นะครับ คุณหมอใจดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ลุ้นกันอีกทีว่า รีเทนเนอร์ที่เสร็จแล้วนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าก็ขอแนะนำนะครับว่า คุณหมอน่ารักมากเลยนะครับ เวลาที่ใครนะครับจะมาคิดจะทำรีเทนเนอร์ใหม่นะครับ หรือว่ามี หมอก็ทำหลายอย่างนะครับ มีทั้งจัดฟันด้วยนะครับ แล้วก็ขูดหินปูนอุดถอนอะไรพวกนี้เหมือนคลินิกทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่า มาทำที่นี่ก็โอเคครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับ ว่าจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ กับรีเทนเนอร์ที่เราเลือกไปนะครับ